เจอครับคนไฟฟ้าช็อคทูเปอร์เข้าไปจอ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 เป็นยังไงครับคนไฟฟ้าหน่วยต่อต้านรถถังไม่ได้ชื่อมาแบบเพราะความง่ายๆนะครับสวัสดีครับผู้ชมยินดีต้อนรับสู่ช่องรีเกมสตูดิโอนะครับและในวันนี้เรามีของเกมโอ้ขออนุญาตปิดเสียงท้อนกันเลยดังจ้า มาครับอยู่เกมยูนิออนไลน์น,น,อออนะครับในหมด3ามเบสสามในแมปทัวร์ออฟอียิปต์กัครับผมเดี๋ยวเดี๋ยวโอ้ไม่ได้เล่นนานนี่คือมือไม้มันพันไปหมดครับอ๋อรอบน,น,นีบ้เราเปิดกล่องด้วยเหรอผมไม่ค่อยชอบด่านกล่องเลยครับผมมันคนดวงซวยอะ่ะไปครับ

เออใช่ที่จริงผมควรออกแมงมุมมาเนาะ้ยยิงกล่องเฉยพิธีกรรมใหม่หรือเปล่ามาครับเราออกสองลรงรถเลยนะ <Construction. S 1> จะทำให้เราแบบสร้างรถเร็วขึ้นครับรถลงมรถแร่เลยตงนี้จะเร็วขึ้น <Construction. S 1> เดี๋ยวเรารอสร้างรถฐานแร่ตรงนี้นะแล้วเราจะวางบังเกอร์เลยครับ มันจะเป็นแนวหน้าป้องกันให้เพื่อนนะตรงกลางเขาจะบุกเรายากขึ้นครับรมาคมไปไหนอเนอุ้ยเพื่อนใส่แล้วผมก็ไปดิรอเลยครับ โอ้โหีเบเลยไปครับโอ้โหถามกิ้งโดน ปิดหลังครับปิดหลังโอ้โหมันด่านกล่องนะครับใครโชคดีก็คือโชคดีไปเลยอะโอ้โหถามจริงผมกดดีไปแล้วนะคือโโกดดีประมาณนี้มันไม่ได้ใช่ไหมมันต้องแบบ กดประมาณหน้าปากซอยนครับเข้าหน้านะ ปิวปิวอ,อ้าวพี่วิ่งเข้ามาอย่างนี้ก็โดนดีครับโอ้

Waiting, waiting order. Changing position. Ready, comrade. Location confirmed. I'll point the target. Ready, ready. Building. Changing position. Location waiting order. มันว่าเราเข้าฝั่งนี้ได้อยู่นะแต่ว่าถ้าเราเข้าไปแล้วมันจะอันนี้ไหมอะ Yes will be easy อ๋อผมไม่มีหานเรดาร์นี่เองเพราะว่าเหมือนขาดอะไปบางอย่างอืม โอเคครับคุ้มอยู่คุ้มอยู่อย่างนี้ building unit r e โอเคผมว่าเราวิ่งกลางได้นะ โอเคครับเฮ้ยเพื S> <S ่อนเพื่อนเข้าเลยหรอยายายาดีกว่าเพื่อนยาดีกว่า Unit ready. Spy plane ready. Construction complete. Unit ready. Building. Select target. Airborne mm. ready. to maximum. Building. Building. Unit lost. โ uh อ้โหเหมือนไม่คุ้มเลยฮะโอ้โห ไม่ได้ฮะโอ้พี่มาขนาดนี้ผมผมว่าผมจะรถถังไปอยู่บนเนินดีกว่านะเพราะว่าคือผมไม่อยากหวังทางวิ่งเพื่อนอ่ะคือถ้าเราวิ่งทับลายเพื่อนเรามันจะเสียหายมากกว่านี้หรือเปล่าครับยิงสามสนุนดีกว่าน้อโอเคครับเพื่อนเราลุยให้แล้วนะ n u โอเคเพื่อนเราแทงให้แล้วครับเราก็เข้าได้เลยโอ้เพื่อนเพื่อนเข้าไปลุยในไอเอฟวีงั้นก็แตกดิ โอเคครับสีส้มเราเริ่มพยับแล้วนะให <Unit ready. S 1> ม่ครับสีส้มเรามาแล้ว unit ready unit lost unit lost moving mm okay you should have -hmm. checked unit attacking unit ready unit lost right. unit lost come on more so กันมั้ยป่ะเนี่ย unit speed upgraded gone on lead we got the big gun unit ready <talking> okay. all right โอ๊ยเจ็บเจ็บพี่ยะไปโอ้เขาก็เจ็บหนักอยู่ครับอย่างนี้เอ้ เขายิงหานกันเองทำไมอ่ะเฮ้ยเกิดการทลยศขึ้นในฝ่ายตุกข้ามครับเฮ้ยเขาเขายิงกันเองทำไมอ่ะเขาไม่พอใจการบริหารงานปะครับเนี่ยผมอยากวิ่งเข้าไปซ้อนเขามากเลย ถ้าเพื่อนเหวยวทีมไปครับอุ้ยสีน้ำเงินเขายอมแพ้แล้วอะก็อยู่ดีๆเ,เขาก็เ,เ,เขาก็เปลี่ยนเงื่อนไขพนมิตรกันหรอผมไม่เข้าใจอะ งงมากครับอยู่ดีเขาเหมือนเขาเปลี่ยนเงื่อนไขพันธมิตรกันแล้วเขาก็ยิงกันเองเฉยเลยโอเคครับจีๆครับผมว่ารอบนี้น่าจะจบแล้วนะอยู่ดีก็จบแบบงงเฉยเลยครับมาครับผมมาอยู่ในเกม3.3 <c oughs> ในเกมที่2นะครับโหกล่องเกิดตรงหน้าบ้านเลยนะ ผมบอกเลยผมไม่เคยมีประสบการณ์แบบเก็บกล่องดีๆเลยครับมีแต่ความเจ็บปวดแต่เพนนะครับยึดพลเมียครับเนี่ยผมเก็บได้มีแต่แบบเบ่งกุ้งเบ่งกล้ามอย่างเงี้ยโอ้โหอันนี้ดีครับอันนี้ดีจะมาอันเดียวพอนะ อันนี้มาเดียวพอละผมผมขอโอเคครับเราไปขโมยกล่องบ้านไปตัวฆ่ามันดกวาผมมาผมโดนล่อลวงโอ้โอ้โหผมก็จะหนีทันนะดะกี้อ้าว เรียบร้อยดีอย่างเงี้ยนี่อ่ะเรียบร้อยดีครับ <üyor. S 1> เลเซอร์อุ <quar> ับกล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 ับ เนี่ยครับเล่นเป็นเปิดกล่องนะโอ้แต่เราได้แต้มต่อเยอะแล้วนะ จำบนี้นะอันนี้นี่ผมขอแบบเรียกว่าวอร์มมือนะครับไม่ได้เล่นนานแบบจัดๆเลยโอ้ยเพื่อนโดนเหรอไม่รู้เรื่องเลยครับเพื่อนโดน โอเคมันมีกล่องน้ำตรงนี้มันนับด้วยเหรอผมอยากจะรู้จริงโอ้โหผมขอถอนคำพูดเลยที่ผมบอกผมโชคไม่ดีเนี่ยเรื่อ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 ย Unit ready. Building on hold. Why ready. not you drive? under attack. my truck My load Unit ready. ready. Unit ready. Unit ready. Unit <todos ready> Unit ready. <todos ready. Charging <todos ready> up. อ๋ออ๋อโดนตัวเองผมผมอยากเล่นคนไฟฟ้ามานานแล้วอ่ะถ้าผมสร้างคีลอฟมาสักคันนี่เขาจะรับมือได้ไหมอะ Complete. Ready. Ready. Unit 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 pues เจอครับคนไฟฟ้าช็อคทูเปอร์เข้าไปจอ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 เป็นยังไงครับคนไฟฟ้าหน่วยต่อต้านรถถังไม่ได้ชื่อมาแบบเพราะความง่ายๆนะครับนีประโยชน์คนไฟฟ้า เฮลิคอปเตอร์เออเข้าไปเจอคนไปฟ้าไปครับทะลวงปันไปเลย โอ้เกมนี้ในสผมก็ได้ใช้คนไฟฟ้าสักทีนะเป็นเป็นหนึ่งในทหารที่ผมไม่ค่อยได้มีโอกาสใช้เลยครับโอเคเพื่อนเราบุกแล้วครับอี๋คนไฟฟ้าหน่วยต่อต้านรถถังนะครับถ้าแบบมันเป็นแมพแคบๆอย่างเงี้ยมันโหดมากเลยนะเชติงคอนเนก มาครับเดี๋ยวถ้ารถถังประท่ากันนะคนไฟฟ้าเรานี่จะโหดมากนี่นะี่ไงยิงยิงครับยิงโอ้ยเสียงทอนนี่มันช่างแสบหูเหลือเกินนี่แนะ่เจอ,อเขาปป๊บ เจอคนไฟฟ้าเป็นกองหน้านะใครก็ไม่ไหวรถถังคันไหนมาจะเว้นรถถังที่ใส,ส่ซิลครับอันนี้กลัวอยู่จีจีๆรับ<อ>ผมนี่